ค่ะ ดูสิคะ น่ารักมากเลย อันนี้มันคือซาลาเปาเป็นรูปกระต่าย เขามีชื่อว่า Rabbit ค่ะ เมื่อเช้าดิฉันออกไป นี่ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะคะ นี่ มีดวงตาด้วยนะคะ นี่ มีดวงตาด้วยนะคะ มีสองไส้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นใบเตย แล้วอันนี้น่าจะเป็นไส้ครีมนะคะ เดี๋ยวเรามาลองไส้ครีมกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะกินแทนมื้อเช้าวันนี้นะคะ เพราะว่ามีธุระอีกแล้ว ว้าว เพื่อนๆดูไส้ครีม ไส้ครีมซะก่อน ชิมเบิง ชิมเบิง นิ่มมากค่ะ นิ่มมาก อร่อย นุ่มมาก เป็นคนชอบกินไส้นะคะ ต่อไป เรามาดู เจ้ากระต่ายน้อย เจ้าจงลงไปอยู่ในท้องข้าบัดเดี๋ยวนี้ มาเพื่อนๆดูสีสัน ไส้ใบเตยจ้ะเพื่อนๆ ชิมกันเลย ดู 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 อร่อยกันคนละแบบนะคะ อร่อยคนละแบบ รองท้องกันก่อนค่ะ เดี๋ยวกลางวันเราค่อยกินจัดเต็ม วันนี้เราจะไปกินปิ้งย่างอีกแล้ว อร่อยทั้งสองแบบนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อร่อยกับ Rabbit ซาลาเปาไส้ใบเตยแล้วก็ไส้ครีมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย